สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SMC Custom Trader นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมจะมา recap order ของการเทรด ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผม ว่าผมได้ setup อะไรในการเข้าเทรดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้นะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่โครงสร้างราคากันก่อนนะครับผมอันนี้ผมจะ ใช้ 15 นาทีนะครับ เป็น medium frame หรือโครงสร้างหลักนะครับสำหรับ day trade ที่ผมจะยึดโครงสร้าง 15 นาทีนี้เป็นหลักในการมองหา key level หรือ key zone หรือ POI ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น demand supply หรือ โครงสร้างราคานะครับ ในการใช้เทรดในฉบับของ day trade นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมมาดูสวิงก่อนนะ แล้วเรามาดูสวิงกันก่อนนะครับว่าสวิงเนี่ย 15 นาทีนะ อยู่ตรงไหน โอเค สวิงของ 15 นาทีก็ยังเป็นชุดเดิมนะก็คือชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นะ อันนี้ก็คือสวิง 15 นาที 15 นาทีเนี่ยยังเป็นเทรนขาลงเนี่ยเพื่อนๆนะครับผมถ้า ดูโครงสร้างรูปแบบของ SMC ฉบับ Custom โอเค อันนี้จะเป็น Strong High Weak Low นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของInternal กันนะครับ Internal เนี่ยก็ยังคงไล่ถ้าเราได้โครงสร้าง Internal ก็ยังเป็นในฝั่งของ bullish ถ้าเราไล่อย่างนี้นะฮะในฝั่งของ bullish เรื่อยมา เรื่อยมา แล้วราคาเนี่ยมา mitigate supply zone ที่ยังเป็น unmitigated zone ของ 15 นาทีก็คือชุดนี้ นะครับผม ก็คือชุดนี้ นะครับผมทีเนี้ยเมื่อราคาวิ่งกลับขึ้นมาเนี่ยเขาวิ่งในรูปแบบของ substructure นะครับหรือวิ่งในรูปแบบของ internal ขึ้นมานะครับผมถ้าเรา เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าถ้าเราจะไม่สับสนในโครงสร้างราคานะครับก็คือ 1 ถ้าเราได้สวิงแล้วเนี่ย ถ้าเราวาดสวิงได้แล้วแยกสวิงได้แล้วเนี่ยอะไรก็ตามแต่นะครับผมถ้าเราระบุ swing high swing low ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าโครงสร้างอะไรก็ตามแต่นะครับที่วิ่งภายในกรอบ range ของ high และ low ตรงนี้นะครับมันจะเป็นโครงสร้างของ internal ทั้งหมด มันจะเป็นโครงสร้างของ internal ทั้งหมด ไม่ว่าจะเกิดการ change of character ไปมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้าราคาไม่หลุดขึ้นไป จะไม่เกิดการ change of character ในส่วนของ swing ถ้าราคาไม่หลุดลงมา จะไม่เกิดการ break of structure ในฝั่งของ swing นะครับผม ก็ทำได้แค่ break BOS break CHoCH ในฝั่งของ internal ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เรียกอย่างหนึ่งว่าราคาเนี่ยทำการ consolidation sideways โอเค หลังจากนั้น key สำคัญเลยนะครับผม ของวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็ราคาเนี่ยขึ้นมา mitigate supply ตรงนี้เสร็จ อันนี้จะเป็น internal of internal นะครับผมก็คือโครงสร้าง internal ใน internal อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้จะแต่ว่าตรงนี้มันเป็น internal นะครับ แต่ชุดตรงนี้ไอ้พวกนี้นะครับจะเป็น internal of internal หรือ small structure นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนั้นน่ะกราฟมันยังไม่เฉลยนะครับผม ตรงนั้นมัน break internal มาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ confirm swing high นะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างภายใน โครงสร้างภายในของ internal อีกทีหนึ่งมันจะเป็น internal of internal ก็คือชุดนี้ เป็น internal of internal เมื่อ internal of internal เกิดการ change of character แล้วเนี่ย ส่งผลอะไร ส่งผลให้ internal ชุดนี้นะครับผมเกิดการ pullback เมื่อราคาเกิดการ pullback เนี่ย เราจะเทรดไปตาม internal of internal นะครับ เพราะว่า order flow ในฝั่งของ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นในฝั่งของ bearish นะครับผมแต่ สามารถ limit order ได้เลยไหมก็บอกว่ายังไม่ได้ครับทีนี้เรามาดูโซนกันก่อน ผมจะวาด POI ไว้ไม่กี่โซนก็จะเป็น extreme zone แล้วก็ จะมีโซนตรงนี้อยู่โซนหนึ่งนะครับผม โซนค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแท่งนี้ โอเค ชุดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อราคาเนี่ยมันเกิดการ pullback ของชุดนี้นะครับไอ้เส้นสีเขียวๆเนี่ย ราคามันเกิดการ pullback ขึ้นมานะครับผมก็ มา mitigate ตรงนี้แต่ถามว่า เทรดได้เลยไหม ยังไม่ได้ ผมจะรอให้ราคาชุดนี้นะเกิดการ change of character ก่อนเห็นไหมชุดนี้ เกิดการ change of character ทีนี้มันจะได้โมเดลเข้าเทรดแล้ว อันนี้คือ setup การเทรด1นะครับผม เมื่อราคาเกิดการ change of character แล้วเนี่ย เราจะตี supply ที่ส่งราคาลงมา change of character ตรงนี้ อ่ะ ก็คือชุดนี้ ถามว่าราคามันวิ่งขึ้นมาถึงไหม มันขึ้นมาไม่ถึง นะครับผม มันขึ้นมาไม่ถึง แล้ว เกิดอะไรขึ้น แล้ว มันกลับลงมาแล้วสร้าง supply ใหม่ทิ้งไว้ ซึ่งเป็น supply ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับผม เป็น supply ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูว่า ในระหว่างนี้มันมีอะไรให้เราเข้าเทรด ผมจะเข้ามาใน 15 นาที 15 นาทีนะครับผม ราคาเนี่ย ไอ้5นาทีขอโทษ5นาทีเนี่ยราคาเข้ามาอะไร ราคาเข้ามาหา supply ใน 15 นาที ซึ่งเป็น POI แล้วผมรออะไร ผมรอให้ราคาเนี่ยเกิดการ เบรกอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับอ่ะ เบรกอีกรอบหนึ่งก่อน แต่น่าจะเบรกในช่วงข่าวนะครับ และทีเนี้ย มัน confirm กันกับตัวของโซนตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะได้โซนตรงนี้ราคานี้นะฮะในการเข้าเทรด ก็คือชุดนี้ นะครับผม ชุดนี้ สามารถตั้ง limit order ไว้ได้เลย ประมาณครึ่งกรอบโซนราคา อ่ะทำไมผมถึงไม่รอ confirm ใน 1 นาทีเพราะอะไร เพราะ order flow หรือโครงสร้างเนี่ย มันสร้างอะไร มันสร้าง change of character แล้ว break of structure เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าอะไร supply respect supply กำลัง control ตลาดอยู่ ซึ่งเราสามารถเทรดแบบ aggressive ได้ นะครับผม ซึ่งเราสามารถเทรดแบบ aggressive ได้ นะครับผม อันนี้คือโมเดลง่ายๆเลย โอเค เดี๋ยวผมมาไล่ให้ใหม่ เดี๋ยวผมมาให้checklist ใหม่หนึ่ง ดูโครงสร้างก่อน นะครับผม โครงสร้างก่อน ชุดนี้ internal of internal bearish ราคามา mitigation supply respect ส่งราคาชุดย่อยตรงเนี้ย เกิดการ change of character change เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้ว เกิดการ BOS อีกรอบนึง นั่นหมายถึงเทรนลงย่อยแล้วนะครับผม ก็คือมันสร้าง high สร้าง low ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยเป็นกรอบ trend line ชุดนี้ ลงมาเรื่อยๆ นั่นถึงทำไมเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ รอ confirm ใน 1 นาทีถึงทำการ limit order ไว้ตรงนี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ TP ก็1ต่อ3นะครับผม TP ก็1ต่อ3นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ setup นะครับ แต่ผม fix RR นะ ถามว่าทำไมว่าเฮ้ย R มันน้อยยัง ก็คือผมเทรดแบบ fix RR นะครับ ก็คือ1ต่อ3 RR ไม่เกินนี้นะ แต่ถ้าผมจะใช้โมเดลในการrisk R เนี่ย ผมจะเข้าไปเทรดใน 1 นาทีนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ R มันจะได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ระยะทางเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะขึ้นตามหรือเปล่านะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผม ออเดอร์นี้นะ ก็อยากให้ไป ดูว่า มันแฝงด้วย key อะไรสำคัญสำคัญในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ลองไปแกะดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจโบรกเกอร์นะครับ คุณภาพนะครับโบรกเกอร์ IUX นะครับ ซึ่งผม ยังคงเป็นผู้ใช้งานนะครับผม แล้วก็ยังไม่เคยเจอปัญหา ใดๆในเรื่องของการถอนในเรื่องของการฝากนะครับผม แล้วก็มี support ไทยนะคอย support เรานะครับผม 24 ชั่วโมงนะครับใครเจอปัญหาอะไรก็สามารถทักไปหา support ไทยได้นะครับอย่างที่ผมชอบที่สุดก็คือเว็บเทรดนะครับผม เว็บเทรดของ IUX เนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรมากนะครับผม สามารถวาดกราฟหรือเทรดในกราฟเหมือนกับ Trading View ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ